ครับสวัสดีครับทุกท่านครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีณวันนี้นะครับ สำหรับผมเองนะครับก็ มีชีวิต อยู่สร้างจิตวิญญาณแห่งความเป็นวิทยาลัยครู สุราษฎร์ธานีสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานีและณวันนี้เราเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับความประทับใจของผมที่อยู่ที่นี่มาเป็นระยะเวลานะครับ33 ปีนะครับจนกระทั่งถึงเกษียณอายุราชการ ในปีนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ได้ตระหนักรู้ว่าชีวิตและเติบโตนะของผมเองนะครับก็คือวิถีชีวิตของคนวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี แล้วก็ช่วยก่อร่างสร้างตัวนะครับในบทบาทหน้าที่ของสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจนถึงณวันนี้นะครับเราก็ได้มีการขับเคลื่อนนะครับในการทำภารกิจในรูปแบบต่างๆให้กับสังคมให้กับภูมิภาค ชุมชนและก็ประเทศไทยของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมีความประทับใจอย่างยิ่งก็คือการที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมในภารกิจที่มีความสำคัญยิ่งเป็นนัยยะสำคัญในการพัฒนาประเทศชาตินะครับในบทบาทของการเป็นครูนะเพื่อศิษย์นะครับการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในการร่วมพัฒนา วิชาชีพครูนะครับในบริบทต่างๆนะครับ แล้วก็ ประทับใจในบรรยากาศนะครับในการอยู่ร่วมกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องนะครับจนกระทั่งถึงณวันนี้เรามีความเติบใหญ่มีความเป็นมาตรฐานสากลมากขึ้นตามลำดับนะครับประทับใจในเรื่องของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพวกเรานะครับความเป็น SRU ในวันนี้นะมันก่อร่างสร้างตัวจากที่เราดูแลมีกันและกันไว้นะครับจนกระทั่ง ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จร่วมกันในทุก สิ่งที่เราได้ช่วยกันฝ่าฟันแล้วก็ก่อเกิดความสำเร็จต่อเนื่องตามลำดับนะครับได้เห็นความเติบโตจนกระทั่งถึง วาระ การเป็น สถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเป็นปีที่ 53 เข้าสู่ ทศวรรษที่ 6 นะครับทุกภารกิจที่รับการมอบหมายมานะถ้าหากเราทำเหตุแห่งความสำเร็จนะครับโดยครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงผลสำเร็จว่ามันจะเกิดอะไรนะครับ ทำดีย่อมได้ทำดีนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราทุกคนก็คือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในบทบาทหน้าที่ต่างๆตรงนี้แหละครับก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จร่วมกันนะครับแล้วได้มีโอกาสได้ทำในส่วนไหนก็ฝากให้กับน้องๆทุกคนนะครับได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราได้ทำร่วมกันนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากเป็นความวิริยะอุตสาหะที่เราต้องทำร่วมกันแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับ